ในโลกยุคความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ยังคงเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในนามที่หลายคนคุ้นเคยคือ R-36M2 ขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นที่ถูกพูดถึงมากในบริบทขององค์การปรับปรุงกำลังทางยุทธศาสตร์ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา บทความนี้จะพาไปสำรวจภาพรวมประวัติความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์และภาพรวมการปรับปรุงที่เกี่ยวข้องกับปี 2026 ในมุมมองที่เข้าใจง่ายสำหรับผู้ชม YouTube ที่ต้องการทั้งข้อมูลและมุมมองเชิงวิเคราะห์โดยไม่ลึกจนเกินไป R-36M2 เริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีบทบาทสำคัญในยุคสงครามเย็น ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การยับยั้งและรักษาสมดุลอำนาจทางยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศมหาอำนาจ ความสามารถหลักของระบบประเภทนี้คือการส่งหัวรบนิวเคลียร์ข้ามทวีปเพื่อเป็นปัจจัยยับยั้ง การออกแบบพื้นฐานเน้นความมั่นคง ทนทานและการปฏิบัติงานที่สามารถรักษาความพร้อมใช้งานได้ในภาวะวิกฤต แม้เวลาผ่านไปเทคโนโลยีหลายด้านก็ได้รับการพัฒนาเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือและความยืดหยุ่นของระบบ ในเชิงเทคนิคที่เปิดเผยต่อสาธารณะ มักมีการพูดถึงการปรับปรุงระบบนำทาง การเพิ่มประสิทธิภาพของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และการยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนต่างๆ แต่สิ่งสำคัญคือการนำเสนอในมุมมองที่ไม่ละเมิดข้อจำกัดด้านความปลอดภัยหรือให้รายละเอียดเชิงปฏิบัติการมากเกินไป เนื้อหาสำหรับผู้ชมทั่วไปจึงควรเน้นที่ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ ภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นและบทบาทของขีปนาวุธประเภทนี้ในบริบทขององค์การป้องกันประเทศและการเมืองระหว่างประเทศ ในปี 2026 บทสนทนาเกี่ยวกับระบบอาวุธเก่าแก่ เช่น R-36M2 มักจะเชื่อมโยงกับแนวทางการปรับปรุงหรือแทนที่ด้วยระบบที่ทันสมัยขึ้น หลายประเทศให้ความสำคัญกับการปรับสมดุลระหว่างการลงทุนในระบบยับยั้งแบบเดิมและการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ เช่นระบบป้องกันขีปนาวุธการเตือนล่วงหน้าและความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ ประเด็นเหล่านี้มีความสำคัญต่อการประเมินความเสี่ยงระดับภูมิภาคและนโยบายความมั่นคงของแต่ละรัฐ อีกมุมหนึ่งที่ผู้ชมควรคำนึงถึงคือมิติทางการเมืองและสังคม การมีหรือการพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การเจรจาควบคุมอาวุธและความเชื่อมั่นของประชาคมระหว่างประเทศ นโยบายการสื่อสารของรัฐและการรายงานข่าวจึงมีบทบาทสำคัญในการกำหนดวาทกรรมสาธารณะ หากมองจากมุมมองของผู้ชมทั่วไป การเข้าใจบริบททางการเมืองและความพยายามด้านการลดอาวุธ Arm Control จะช่วยให้เห็นภาพที่กว้างขึ้นว่าเหตุใดระบบเช่น R-36M2 จึงยังถูกพูดถึงแม้จะผ่านมาหลายทศวรรษแล้ว สำหรับผู้ที่รับชมวิดีโอ YouTube แนวทางการนำเสนอที่น่าสนใจคือการผสมผสานข้อมูลประวัติศาสตร์ ภาพรวมเชิงเทคนิคในระดับพอเป็นพิธี ไม่ลงรายละเอียดอันอาจเป็นอันตราย พร้อมกับการวิเคราะห์เชิงนโยบายที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ปัจจุบัน การสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง หรือการใช้กราฟิกและแผนภูมิเชิงเปรียบเทียบจะช่วยให้ผู้ชมเข้าใจได้ง่ายขึ้น และยังคงความน่าสนใจของเนื้อหา ท้ายที่สุดแม้ระบบอย่าง R-36M2 จะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และกลยุทธ์ทางทหาร แต่การสนทนาเกี่ยวกับอาวุธเหล่านี้ก็ควรดำเนินไปด้วยความรับผิดชอบ การให้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนและคำนึงถึงผลกระทบเชิงมนุษยธรรมจะช่วยยกระดับการรับรู้ของผู้ชม และกระตุ้นให้เกิดการอภิปรายที่สร้างสรรค์เกี่ยวกับทางเลือกนโยบายความมั่นคงในอนาคต หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์มุมมองหรือคำถามของคุณ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป